รายงานผลประกอบการ เอ ไอ สร้างรายได้เดือนล่าสุดนะครับ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเดือนล่าสุดนะครับ ยอดรายได้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้า เหรียญครับ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หลายๆคนน่าจะสงสัยว่างาน เอ ไอ พวกนี้ผมเนี่ยส่งต่อวันเยอะไหมนะครับ เอาจริงๆก็เยอะอยู่ครับ วันละประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย ภาพขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ส่งทุกวันนะครับ จะส่งตอนที่มีเวลาว่างทำเท่านั้น หลายคนก็สงสัยนะครับว่า โอ้โห หนึ่งถึงสองร้อย ภาพต่อวันมันทำได้จริงเหรอเนี่ย ขี้โม้หรือเปล่า จริงๆมันทำได้ครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีเครื่องมือสำหรับการ Auto Generate ครับ เจนคืนนึงเนี่ยผมจะได้ประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ภาพต่อคืนนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะมาคัดผลงานที่คุณภาพนะครับ อีกประมาณ หนึ่งถึงสามร้อย ภาพนะครับ จะวนๆอยู่ประมาณนี้ ไอ้ หนึ่งถึงสองร้อย ภาพเนี่ยจะเป็นขั้นต่ำสุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนเรามีเวลานะครับ ผมก็จะสามารถสร้างผลงานได้ อันนี้รอตรวจอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าภาพครับ อ่ะ แอบโชว์เครื่องมือในการ auto gen นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ใช้ดีครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมมีคอร์ส เอ ไอ สร้างรายได้ขายอยู่ด้วย ใครที่สนใจก็มาสมัครเรียนได้ครับ ทักมานะครับว่าตามมาจาก TikTok จะมีส่วนลดพิเศษให้ครับ